พระราชกฤษฎีกาดังว่านั้นตกลงมันประกาศบังคับใช้ไปแล้วหรือยัง
มีการใช้ไหม
อย่างไรเราจะไปกันที่
เราก็ต้องไปตรวจสอบเรื่องนี้กับคุณสมชายแสวงการนะคะในฐานะเลขานุการวิปวุฒิสภานะคะสวัสดีค่ะคุณสมชายคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับตอนนี้ไม่ได้เป็นเลขาวิปวุฒิแล้วครับ
อ้าวเหรอคะขออนุญาตแก้ไขค่ะ
แต่ ตอนนี้เป็นคุณบรรชัยแต่ว่าเป็นวิปวุฒิอยู่แล้วก็เป็นที่ปรึกษา
อ๋อเป็น
อ๋อเป็นที่
นะครับ
ที่ปรึกษาวิวุฒิโอเคได้ครับได้ครับ
ปรึกษาวิปวุฒิสภาละกันที่ปรึกษาค่ะ
ได้ครับได้ครับ
ครับ
ค่ะ
คุณสมชายได้ถามนิดนึงสิตกลง พระราชกฤษฎีกาบำเหน็จบำนาญสสสว มันมีอยู่จริงหรือไม่บังคับใช้กันหรือเปล่า
ก็ตอบว่าผมตรวจสอบแล้วนะครับและยังตรวจสอบเพิ่มอยู่นี่นะครับข้อสังเกตประการที่หนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้หนึ่งเนี่ยไม่เคยผ่านตาเลยนะครับหมายความว่าในฐานะที่เป็นวิปวุฒิก็ตอนนั้นเป็นโฆษกวิปวุฒิตั้งแต่ปี 2551 อยู่ในวิปวุฒิมาตลอดนะครับแล้วก็มาเป็นสนชก็เป็นเลขาวิปสนช
ค่ะ
เป็น
ครับ
วิปรัฐบาลเนี่ยจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยไม่เห็นร่างกฎหมายฉบับนี้เข้าสู่การพิจารณาของสภา
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ครับ
ข้อสังเกตที่สองคือถ้าดูในเอกสารมาตรา 28 ของพรบบันทึกหลักการเหตุผลที่ว่าประกาศในราชกฤษฎีกาเนี่ยนะครับ
ครับ
จะเขียนว่า มาตรา 28 เวลาสำหรับการคำนวณบำเหน็จบำนาญให้นับย้อนหลังได้ไม่เกินวันที่ 11 ตุลา 2540 มีความหมายยังไงครับคือแสดงว่ากฎหมายฉบับนี้ที่เขียนกันแล้วไปส่งต่อกันเนี่ยมันไม่ได้ออกมาและมันก็พิจารณา
ฮะ
ในข้อสังเกตถัดมาอีกถ้าดูในหัวที่เขียนว่าร่างที่สคกคือสำนักงานคณะกรรมาธิการตรวจพิจารณาแล้วเรื่องเสร็จที่ 235/2548 หมายความว่าร่างกฎหมายนี้เคยจะเสนอเข้าสู่สภา
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
พิจารณาโดยคณะกรรมการกฤษฎีกาเมื่อ ปี 48 ก็เป็นยุคของรัฐบาลของคุณทักษิณ
ครับ ครับ
นะครับ เข้าใจว่าไม่ได้เข้าสู่สภาหรือเข้าไปแล้วไม่ได้ออกมาและโดนยึดอำนาจเมื่อ 19 กันยายน 2549 ครับ
ครับ
สรุปคือกฎหมายฉบับนี้ไม่มีอยู่จริงครับ
ไม่มี
ไม่มี
สรุปคือกฎหมายฉบับนี้ไม่มีอยู่จริงครับ
ไม่มี
สรุปคือกฎหมายฉบับนี้ไม่มีอยู่จริงครับ
ไม่มีการบังคับใช้ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่มีอยู่จริง ไม่มีอยู่จริงเอาเป็นว่าบำเหน็จบำนาญ
ไม่ผ่าน สภาไม่ผ่านวุฒิแน่นอนครับ
สสสวไม่มี อยู่จริง